สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีมากมากสวัสดีทุกคนด้วยที่เข้ามาดูกันนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ วันนี้จุ๊บซี่นะมารีวิวร้านขายของชำและร้านขายกาแฟด้วยนะเขาบอกว่าย่านนี้อร่อยอร่อยนะ เป็นร้านของพี่ชาติเองจ้าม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 าเดี๋ยวพาไปรู้จักกันดีกว่ามาเร็ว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 
อีจุ๊บ มึงจะยืนบังหน้าร้านอีกนานไหมเนี่ย คนเขาจะไม่เข้าร้านแล้ว
โถพี่ชาติจุ๊บซี่เนี่ยก็หวังดีแค่อยากมารีวิวร้านพี่ชาติเพื่อให้มีเพิ่มยอดขายไง ลิซ่าต้องเข้าแล้วล่ะ ฟ้าบ นี่ดูสิคะเหมาะมากเลยค่ะ ดูสวยสวยสวยมากเลยค่ะ
อะไรของแกนางจุ๊บมันเล่นอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้ยอีโจ แกเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย ฉันเนี่ยเจอกระเป๋า
อืมกระเป๋าแดงด้วยว่ะ
ใช่
สวยนะ
สวยไหมล่ะ
ใครมันลืมทิ้งไว้เนาะ
เพื่อนฉันเพื่อนฉัน
เฮ้ย นี่ นี่มันกระเป๋าฉัน แกสองคนใช่ไหมที่ขโมย หรือแกที่ขโมย หน้าก็ไม่ดี สารรูปก็ไม่ดี นิสัยก็ไม่ดี ตังค์หมดแล้วมั้งเนี่ย
หาย โอ้โห ไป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 ก็ไป
เออ
ยังไม่ทันได้แก้ตัวแก้ต่างเลย
ใช่แก
จะบ้าไปแล้วมั้งเนี่ยไปดูดิในไลฟ์ฮะ
โอ้โหดีไง
อะไรเนี่ยนี่ไงเนี่ยในไลฟ์ยังบอกเลยว่าเราไม่ได้ผิดเราต้องแก้ต่างให้ตัวเองนะ
ใช่ ใช่แกใช่
เราต้องอย่ายอมตกเป็นจำเลยของสังคมแก
เออ ใช่ป่ะวะ
ใช่ถูกแล้วพี่ชาติพี่ชาติ
เออพี่ชาติ
อะไรอีกอีจุ๊บ
พี่ชาติที่ร้านมีกล้องมีมีมีกล้องวงจรปิดไหมพี่ชาติ
เออ มีกล้องวงจรปิดไหมคะ
มีมีมี
แก ฉันจะติดคุกปะเนี่ย
โอ้ยติดคุกติดคุกอะมึงไม่ต้องห่วงหรอกติดคุกอะอย่างมากมึงได้ผัวตั้งหลายคนนะแต่เนี่ยมันหยามเราชัดๆอะฉันรับไม่ได้
เออ หยามไม่เท่าไหร่หรอกแต่ได้ผัวหลายคนเนี่ยกูชอบ
บ้าหรือไงเฮ้ยพี่ชาติอยู่ไหนพี่ชาติช้าจังเลยพี่ชาติเนี่ยโอ้ย
อุ้ยมันจะจะมาวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นๆสิจุ๊บ
โอ
โอ้มาเลยพี่มาเลยดูดูดิดูดิฉันจะดูฉันจะดูไหนไหนไหน
้ย
นี่ไงนี่แกใช่ไหมเนี่ยเนี่ยกระโปรง เนี่ยนี่กระเป๋าอยู่นี่ไง
นี่ไง
กระเป๋า
โอ้ยฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วมีหลักฐานขนาดเนี้ย
โอ้ มาแล้วเนี่ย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 ถ้าลิซ่าด้วยหยิบมา
โอ้
จัดเจนเลยเดี๋ยวต้องเอาไปให้มันพี่ชาติหนูขอคลิปนะ
ใช่
ครับครับได้
อืม
ข้าวว่ะแก
ใช่หรอ กูว่าใช่ ชัดเลย ว่าแต่หล่อนชื่ออะไร
ฉันชื่อหนูนะ
นี่ยาย แหม่ไลฟ์สดเอาเลยจัดเลยจัดเต็มเลยอย่าหล่อน อืม
สวัสดีทุกคน วันนี้นะ มีภารกิจทวงความยุติธรรมให้สำหรับฉันนะคะ
หนูนา ฉันน่ะให้พี่ชาติเจ้าของร้านน่ะเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูแล้ว เนี่ยเธอแอกตาดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ใช่
กระเป๋าเธอวางอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเพื่อนฉันเนี่ยเป็นคนหยิบกระเป๋าเธอเป็นคนเก็บกระเป๋าเธอได้เขาไม่ได้ขโมยกระเป๋าของเธอเข้าใจไหม
อืม ขอโทษค่ะ พอดีรีบไปหน่อย
เอาเป็นว่า ครั้งนี้ถือว่าพวกฉันให้อภัยเธอแล้วกันนะ
ใช่ นี่ทุกคนเราคิดว่าเราจะให้อภัยกับเขาหรือเปล่าคะ นี่อ๋อโอเคให้อภัยเหรอคะโอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยมาดูไลฟ์ภารกิจทวงความยุติธรรมให้กับฉัน ถ้า ชอบในคุณงามความดีของพวกเราก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็นี่นะ หันกล้องมาให้ฉันเลย
อืม
ฉันฝากไว้อีกอย่างนะสังคมนะทุกวันนี้นะเห็นไหมอย่ามองคนแค่ภายนอกนะถึงแม้ว่าพวกฉันจะเป็นกระเทยแต่พวกฉันก็เป็นกระเทยที่มีคุณภาพ
ใช่
ไอ้ของเล็กๆแบบนี้ฉันไม่ขโมยหรอก
แต่ใหญ่ๆ
เอา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จำไว้นะหล่อนนะ ไป
ของสามเพลงไม่ต้องเอาไปใช้ละ